สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นมีดควานช้างนะคะ ทุกท่านค่ะเป็นมีดควานช้างนะคะ เป็นมีดควานช้างของหลวงพ่อเดิมนะคะ แล้วก็อันนี้หลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีด ควานช้าง สำหรับคนที่ชอบควานช้างนะคะ คลิปนี้นะคะ เรามาดูมีดเล่มนี้นะคะ อันนี้หลวงพ่อกวยนะคะ อันนี้เป็นมีดชาวบ้านจริงๆทำออกมาแบบง่าย ๆนะคะ นี่ค่ะ ทำออกมาแบบง่ายๆเนาะให้ สมัยก่อนก็จะ ไม่ได้สวยงามอะไรนะคะทำแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ทุกท่านนะคะทำแบบชาวบ้านชาวบ้านเนาะนะคะด้ามรวมฝัก 14 นิ้วเฉพาะใบก็ 8 นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะแตกเนาะนะคะเขาก็จะยุบตัวเก่าเป็นธรรมดาเนาะนะคะ ก็จะทำออกมาแบบไม่สวยงามแต่นะคะ เป็นมีดแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะเนี่ยค่ะ ดูข้างนะคะ ดูข้างดูกลั่นเขานะคะ เก่าเดิมๆนะคะ 80-90 ปีแล้วนะคะ อันนี้3อุนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ3อุนะโมพุทธยะนะโมพุทธยะนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายนี้เป็น ลายเพชรพญาธรเป็นประหลัดขิกนั่นเองนะคะ ถ้าเรารู้กันที่ เวลาการค้าการขายหรือว่ามีออฟฟิศมีร้านขายร้านค้าเป็นของตัวเองนะคะ เขาก็จะเรียกประหลัดขิกเนาะนะคะ เขาจะบูชามานะคะ เป็นวัตถุมงคลเครื่องรางนะคะ ที่การค้าการขายนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะทำการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองมีลูกค้านะคะ มีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น รอย ลงพระคาถาอาคมนะโมพุทธายะนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดสมัยก่อนนี้คือนี่ยุคต้นๆของหลวงพ่อกวยเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะนะคะ ดูข้างเขานะคะ เก่าเดิมๆนะคะนี่ค่ะ เหล็กก็เป็นเหล็กดำเนาะนะคะ ตรงกลั่นเขานี่ค่ะนะคะ มวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าเกสาหรือว่าผงต่างๆนะคะ ที่ผงมีพุทธคุณนะคะ ผงศักดิ์สิทธิ์ผงที่ ของหลวงพ่อท่านทำพิธีนะคะทำพิธีปลุกเสกนะคะ เขาจะ มีผงสิ่งที่วัตถุมงคลนะคะ เขาจะกรอกตรงนี้ที่ก่อนที่จะเข้าเล่มนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ ก็จะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ สมัยก่อนก็คือเหล็กที่มีพุทธคุณเหล็กมงคลเหล็กอาถรรพ์เหล็ก หลายๆอย่างนะคะ มาเผาแล้วก็จะมาตีนะคะ มาตีขึ้น มาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะ แล้วก็จะมาให้ช่างทำลายนะคะ ทุกท่านนะคะ บางครั้งก็อาจจะเป็นลายหน้าเกี้ยวนะคะ ลายหน้าเกี้ยวหรือว่า หนุมานเชิญธงหรือว่าสิงห์นะคะ ทุกท่านนะคะจะเป็นมีดของหลวงพ่อกวยนะคะ หรือว่า วัตถุมงคลเครื่องรางของท่านนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลย บางเล่มก็จะเป็นยันการ์ตูนนะคะ ทุกท่านค่ะ บางเล่มก็จะเป็นยันการ์ตูนก็มีนะคะ ถ้าบางเล่มไหนที่เป็นยันการ์ตูนนะคะก็ คนรุ่นหลังหรือว่ารุ่นน้ำเนี่ยค่ะจะ เห็นกันตามรถนะคะเป็นยันการ์ตูนที่เอาไปติดไว้หลังรถหรือหน้ารถนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะไปบูชามาจากร้านนะคะเขาก็จะเห็นแบบนั้นนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะก็จะคนก็จะบูชาดีถ้าเป็นยันการ์ตูนมามีดน้ำก็จะออกดีเนาะเพราะว่าคนเขามองภาพเป็นหลวงพ่อกวยเป็นยันการ์ตูนนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเวลาเขาเอาไปติดไว้ที่บ้านที่รถนะคะหรือการร้านค้าร้านขายนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะอันนี้ก็ยุบต้นๆเช่นกันนะคะด้ามรวมฝัก15นิ้วเป็นมีดควานช้างนะคะ แต่เป็นใบนี้8นิ้วนะคะ ลายเสมาใบโพนะคะทุกท่านนะคะเสมาใบโพเต็มใบเลยนะคะ มีร่องเลือด3ร่องนะคะทุกท่านกระดูกงูเนาะนะคะขนกดอกไม้นะคะ อันนี้ผ่านการใช้งานมานะคะนี่ค่ะ ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ นี่ค่ะข้างก็เก่าเดิมๆนะคะทุกท่านนะคะ เชือก ฝ้ายรัดผูกมือนี้ตรงนี้เขาทำพิธีนะคะทุกท่านนะคะทำพิธีปลุกเสกนะคะทำพิธีปลุกเสกแล้วคุณตาคงไม่ได้เอาออกนะคะของวัตถุมงคลที่อาจจะปลุกเสกมานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเขาจะไม่ออกเลยสมัยก่อนนี้นะคะอยู่ยังไงก็จะอยู่อย่างนั้นเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเขาก็จะเอาไว้ บนหิ้งตลอดนะคะถ้าแต่ก่อนคุณตาคงใช้นะคะสมบุกสมบันเนาะนะคะพกตลอดเลยนะคะ ก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะทุกท่านเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของโดนมนต์ดำหรือว่า สิ่งที่ ไม่ว่าสัตว์ที่มีพิษนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะสัตว์ที่มีพิษหรือว่า วิญญาณ นะคะวิญญาณเล่ร่อนวิญญาณผีสัมภเวสีหรือว่าวิญญาณที่ตามถนนหนทางที่เขาเกิดอุบัติเหตุเนาะนะคะบางครั้งเราขับรถขับลาไปไหนมาไหนกลางค่ำกลางคืนก็บางทีก็น่ากลัวนะคะ หรือว่าเราไปนอนค้างอ้างแรมนะคะตามบังกะโลตามห้องเช่านะคะไม่รู้ว่ามีคนตายอยู่หรือเปล่าเขาไม่ได้ทำพิธีเชิญวิญญาณออกเขาก็จะอยู่แถวนั้นนะคะทุกท่านนะคะบางครั้งเราไปนอนก็ อาจจะมีเด็กลูกเล็กเด็กแดงก็จะอาจจะไปรบกวนเรานะคะทุกท่านเวลาเราไป นอนที่ไหนนะคะทุกท่านให้ดึงแบบนี้ออกนะคะ ไม่ว่าพกมีดเล็กหรือมีดใหญ่ไปนะคะเป็นวัตถุมงคลเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหรือหลวงพ่อกวยนะคะทุกท่านให้ดึงใบมีดออกแบบนี้นะคะท่านก็จะได้แผ่นะคะ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังออกนะคะทุกท่านให้ปกปักรักษาครอบครัวของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นมีด ขุดว่านนะคะทุกท่านด้ามรวมฝัก17นิ้วเฉพาะใบ9นิ้วเนาะนะคะเฉพาะใบก็9นิ้วนะคะทุกท่านเลยค่ะอันนี้ก็จะรัดด้วย ทองเหลืองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ ทองเหลืองทองฝาบาทนั่นเองนะคะ ทุกท่านเป็นเขาเรียกว่าทองเหลืองเนาะทองเหลืองเนาะนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะพับเอานะสมัยก่อนก็จะพับเอาเนาะนะคะ ต้องพับเอานะคะ มีความ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ทรงมีดขุดว่านนะคะ เทพสัตราจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านเป็นอาวุธของเทพนะคะ มีดเล่มนี้ที่ตำนานของท่านนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่มีอยู่พิพิธภัณฑ์นะคะ ถ้าใครผ่านไปแล้วก็ไปเข้าไปในพิพิธภัณฑ์นะคะ ทุกท่านเสียค่าผ่านประตูไปเสียค่าไปเข้าแค่60 บาทเองนะคะ แล้วเราจะเห็นประวัติของท่านนะคะ เห็นประวัติของท่าน เห็นประวัติของหลวงพ่อเดิมนะคะ ไม่ว่า ตั้งแต่ท่านบวชนะคะ ทุกท่านนะคะ ตั้งแต่ท่านบวชเลยนะคะ เห็น ที่มีดขุดว่านแบบนี้นะคะ ทุกท่านเขาจะเป็นสมุนไพรเป็นหม้อดินต้มเป็นยา สมัยก่อนจะเป็นป่าดงดิบนะคะ ทุกท่านเป็นป่าดงดิบแล้ว เราอยู่ที่กันดารนะคะ ทุกท่านอยู่ตรงที่กันดารแล้วตอนนี้ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมาหรือว่าไม่สบายมาเขาจะรักษาด้วยสมุนไพรนะคะ ภูมิปัญญาของปู่ย่าตาทวดเราบรรพบุรุษของเรานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เขาจะเอา มีดตรงเนี้ยนะคะ เป็น ไปวงกลมตรงที่ ว่านอยู่นะคะ เพราะว่าว่านนี้เขามีเทวดานะคะ ปกปักรักษาอยู่นะคะ เราต้องทำพิธีขอแล้วก็ตรงเอาตรงปลายมีดเขาวงกลมแล้วค่อยทำแล้วค่อยดึงว่านหรือตัดเครือว่านออกมานะคะ อาจจะ เอามาต้มกินนะคะหรือทำลูกกลอนนะคะ หรือว่าอาบหรือว่า ทำแบบ ตามปัญญาของภูมิปัญญาของปู่ย่าตาทวดเราเนาะนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นหมอน้ำมันนะคะหมอยาหมอโบราณนะคะ สมัยก่อนมีตามหมู่บ้านนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมีดทรงขุดว่านเทพสัตราจากนารายณ์เป็นอาวุธของเทพนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นอาวุธของเทพนะคะ ใบมีดก็จะสวยงามนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม่เป็นสนิมนะคะไม่เป็นสนิมนะคะ เป็นมีดทรงขุดว่านเป็นควานช้างนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เรามาดูเล่มนี้อีกนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ด้ามรวมฝักก็ 15 นิ้วครึ่งนะคะ เฉพาะใบก็ 9 นิ้วนะคะ ทุกท่านกำลังดีเลยเนาะนะคะ เป็นมงคลนะคะ 9 นิ้วใบก็ 9 นิ้วนะคะ อันนี้ก็เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะเป็นเล่มใหญ่เป็นมีดทรงควานช้างนะคะ เป็นมีดควานช้างนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ เป็นลายน่องสิงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นลายน่องสิงนะคะ เป็นลายน่องสิงแล้วก็จะเป็นร่องเลือดนะคะร่องเลือดนะคะ แล้วก็กระดูกงูก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านกระดกดอกไม้นี่ค่ะนะคะ สันมีดหนานะคะ ถ้าจะดูมีดหนาไม่หนาดูตรงสันเขานะคะ ทุกท่านดูตรงสันเขานะคะนี่ค่ะ ข้างเก่าเดิมๆเลยเป็นมีดชาวบ้านจริงๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดชาวบ้านใบก็จะขาวอย่างนี้นะคะ ทุกท่านบางเล่มก็จะออกเป็นดำนะคะ บางเล่มก็จะออกเป็นผสมเหล็กน้ำพีเหล็กมีพุทธคุณเหล็กมงคลนะคะ มันเขาทำออกมานี่หลายล็อตหลายรุ่นหลายแบบนะคะ ทุกท่านหลายลายนะคะ ทำออกมาเยอะนะคะ ทุกท่านสมัยก่อนท่านหลวงพ่อท่านสร้างวัดเนาะสร้างวัดสร้าง โบสถ์สร้างศาลานะคะ ทุกท่านท่านจะทำวัตถุมงคลเครื่องรางออกมาให้ญาติโยมให้ พี่น้องได้บูชาไปปกปักรักษาหรือไป เอาไปดับพกติดตัวนะคะ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะคะ มีทั้งควานช้าง มีทั้ง สลิกาปากกานะคะ มีทั้งมีด สำหรับพกพานะคะ ทุกท่านนะคะ มีหลายแบบหลายรูปหลายแนวเนาะนะคะ ก็ยัง เป็นความโชคดีของเรานะคะ ทุกท่านที่เราได้ พบได้เจอบางครั้งเราไม่ค่อยได้สัมผัสลาย แปลกๆนะคะ ทุกท่านไม่ค่อยได้เห็นลายแปลกๆเราก็เห็นนะคะ ทุกท่านนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ น้ำก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ โชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีความสุขนะคะ ความร่ำรวยเฮงๆปังๆทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ